โอ้โหกระโดดไปมาไปมาเลย โอ้โห กระดาษ เอ็กโอ
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้มายิ้มหนูแย้มนะคะจะมาเล่นน้ำกลางฝน
จะมาเล่นน้ำกับน้องน้องอะไรคะน้องนิชากับน้องมินตานะคะนี่เลยสระว่ายน้ำของเรา สระเล็กเป็นสระของน้องเอลินนะคะ นู่นเอลินอยู่ตรงนู้น สระใหญ่เป็นสระของเด็กโตนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มเล่นชุดนี้เลยเหรอคะเพราะแม่ปุ๋ยไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมานะคะ
มาใส่หอบสากกัน
เดี๋ยวน้ำล้นนะน้ำล้นออกเลย
ใครล้มคนแรกคนนั้น แบ่งกันไงคะ
ว้ายหนูยิ้ม ว้ายหนูยิ้มเกือบแล้วไหวไหมมินตาไหวไหมทำได้ไหมว้ายว้ายมินตาตกแล้วหนึ่งนิชามาแล้วโห อันตรายตรงนี้แหละจะตกไม่ตก จะตกไม่ตกขอจะอ้าว อ้าวหนูแย้ม จะตกไม่ตก อ้าวนิชาตกไปแล้ว เหลือพี่ยิ้มพี่แย้มนะคะ เอาแล้วแฟนต้ามาด้วยไปเลยอ๋อโอ้โหโอ้โหไม่ทันไร ล้มไป โอ้โห โอ้โหกระโดดไปมาไปมาเลย ว้ายท่ามกลางสายฝนนะทุกคนตอนนี้ฝนตกนะคะ เฮ้ย โอ้โหฝนตกหนักเลยโอ้ โอ้ โอ้โหเด็กๆสนุกสนานมากๆเลยนะคะไหนๆตัวก็เปียกแล้วฝนตกลงมาก็ไม่เป็นไรแต่ ถ้าเราหยุดเล่นเมื่อไหร่เราจะต้องอาบน้ำเป่าผมให้แห้งนะคะเช็ดตัวให้แห้งด้วย โอ้โหหนูแย้มพุ่งไปเลย อ่ะพี่แฟนต้ามา เย้ อ่ะ โอ้โหมินตากระโดดใหญ่เลย นี่ นี่โอ้โห โอ้โห ท่ามกลางสายฝน หนูยิ้มรองเท้าไม่ถอดเท้าหลุดติดไปด้วย สามสาม โอ้โห โอ้โหมินตาถอยหลังกระโดด โอ้โห
ขอโทษถอยหลังนะถอยนะ
อ่ะถอยหลังทุกคนถอยทุกคนถอย โอ้โห
ดูนี่ก่อนประมาณกองจาก
อ้าวใครเกาะได้นาน
โอเคเริ่มเกม
อ่ะเริ่มเริ่ม
พี่เป็นตามมันหอม
มาแล้ว โอ้โหดู ดูหนูแย้ม โอ้โห อ้าวพี่เพนตาแพ้แล้ว
พี่ชาก็แพ้
โอ้หนูแย้มสุดยอดเลย
แต่เล็กคือที่พักแต่เราต้องการกันเอา
อ้าวกลิ้งไปก็กลิ้งมา ว้าวน้ำไหลน้ำไหล
แล้วก็รอนะ
เมื่อกี้น้ำไหล
แพนต้าเกาะให้ถึงด้วยดิ โอเค
ยิ้มแย้มจะทำอะไรคะเนี่ย
ทำกระดาษเอ็กซ์
โอ้เอาแล้ว
ให้เพื่อนเป็นแทนไหม
โอ้กระดาน เอ็กโอ
สำเร็จ
เย้ ไปกระโดดขาโน้นต่อเย้ สนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพราะแต่เราเล่นนานไม่ได้นะเดี๋ยวเหลืออีกแป๊บเดียวพอแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่สบายเนาะหนาวเนาะ
ฝนมันก็หยุดแล้วนี่
รู้ค่ะแต่น้ำมันเย็นไง ฟุ้งฟุ้ง หนูแย้มเดี๋ยวเปียกหมดสนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับการเล่นน้ำในสระเป่าลมของหนูยิ้มหนูแย้มกับเพื่อนๆนะคะงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย